เอ่อตัวนี้เราจะมาสอนการ ตั้งเวลา เอ่อ timer นะครับว่าจะตั้งเอากี่นาทีหรือเป็นชั่วโมงนะครับ นี่เราจะมาดูเอ่อตาราง หลังกล่องก่อนนะครับ จะมี พี แปด ตั้งตั้งเวลาเป็นวินาทีนะครับ พี เก้า ตั้งเวลาเป็นนาทีแล้วก็ พี สิบ ตั้งเวลาเป็นชั่วโมงครับ เอ่อ ตัวนี้เราจะตั้งเป็น สิบ นาทีนะครับ เราก็จะกดไปที่ พี เก้า เริ่มแรกกดโหมดก่อนนะครับ มันจะขึ้นมา พี หนึ่ง แล้วก็ กดอัพขึ้นไป พี เก้า นะครับ อ่า แล้วก็กดเซฟ หนึ่งที มันจะศูนย์นะครับ แล้วแล้วเราก็จะตั้งไปที่ สิบ นาทีนะครับ กดอัพขึ้นไปครับ อ่า พอได้ สิบ เรียบร้อย กดเซฟหนึ่งทีครับ แล้วก็กดโหมดไป สอง ครั้งครับ อ่า นี่คือการตั้งเวลาเป็นนาทีนะครับ